พูดข่าวๆหรือเปล่าไม่รู้ไปดูน้อง GUN เต็มๆกันดีกว่าดูภาพบรรยากาศซ้อมด้วยนะคะซ้อมคอนเสิร์ตเมื่อวานที่พี่เอามาดู
เออ แต่เมื่อวานที่ได้ดูนี่คือมีน้องเปาคนเดียวใช่ไหม
ใช่น้องเปาคนเดียวก็เต้นหนักอยู่นะแต่ชอบท่าเต้นเหมือนแบบ
อืม
บอบอดีนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูแหมเล่นกล้องทีฟูด้วย
อ่า
นะคะตากล้องไปบ่อยก็รู้ว่าใครเป็นใครไง ไปบ่อยไงตากล้อง <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะไปฟังสัมภาษณ์รวมสัมภาษณ์เดี่ยวรวมทั้งน้องเปาเปาวลีด้วยนะคะจริงๆน้องกันที่สัมภาษณ์เดี่ยวเนี่ยน้อยนิดนึงเพราะน้องกันต้องรีบไปงานเมื่อวานนะคะ
อืม
Nine Entertain ตอน4 โมงแล้วตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงแล้ว
อืม
ต้องรีบนิดนึงแต่ก็ยังอุตส่าห์เดี่ยวมาให้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
จัดเต็มไปเลยค่ะสำหรับGUNเดอะสตาร์ทั้งภาพบรรยากาศนะคะแล้วก็สัมภาษณ์หมดมวลนี่แหละค่ะไปดูให้จุใจกันเลยค่ะ
ค่ะ
เธออยากรักกันทำไมไม่บอก มัวหยอกฉันมามัวยาฉันไป ออกไปไหนก็ไม่รู้ทำไมล่ะทำไมไม่พูดกันตรงๆล่ะ เธอแอบคิดไกลทำไมไม่บอก มาหลอกให้คนไกลๆต้องงง กล้าหน่อยสิถ้ามั่นใจว่าเธอจะมั่นคงเผยความจริงมาเถอะนะ เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนใจเพื่อเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหม จะมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้อีกนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ ถ้าอยากชิดกันทำไมไม่บอก ง่ายออกพูดมาจะได้หรือเปล่า อยากกระแสให้กระแสไม่ต้องมัวกระเซ้าขอแค่เธอนั้นเอ่ย ถ้าอยากหอมกันเพียงเธอนั้นบอก ที่คือแก้มซ้ายให้เธอหอมเลย เลิกทำเฉยใช้แบบนั้นให้คลุมเครือมันเคยชัดเจนเลยดีกว่านะ
ได้แน่นะคุณช่วยบอก อย่าลวงอย่าหลอกให้ฉันได้ใจ หากฉันยืนรับไป คุณต้องรับไว้นะคุณ ได้แน่นะคุณช่วยบอกอย่าหลอกให้ฉันได้ใจ นะหากฉันยืนรับไป คุณต้องรับไว้
เรากันเองอยู่แล้วเธอเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆทำไม จะมอบใจให้เธอทันที จะมอบใจให้เธอทันที เลย
ครับผมก็ตอนนี้ความพร้อมก็ประมาณ 60-70% แล้วครับก็ เป็นช่วงของการฝึกซ้อมในเรื่องของเพลงด้วยแล้วก็ซ้อมเต้นด้วยครับเพราะว่าเพลงเนี่ยมีความวาไรตี้มากครับหลากหลายรูปแบบมากทั้งเพลงแดนซ์นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราซ้อมด้วยกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเพลงเดี่ยวๆเพลงป๊อปช้าๆนะครับรวมถึงเพลงลูกกรุงซึ้งๆที่จะร้องกับคุณอัชรินด้วยครับผมแบบ อย่างน้ำตาแสงใต้ที่ทุกคนยังไม่เคยได้ยินกันก็จะได้ชมกันแน่นอนนะครับผมก็
ครับครับครับ step เมื่อกี้นี้ซ้อมกันนานไหม
นานไหม
นานไหมครับเมื่อวานครับ
ก็ ค่ะเมื่อวาน
<laughs> เมื่อวานครับผมก็วันนี้มา ซ้อมด้วยกัน
มีหลายเพลงค่ะ
มีไล่เพลงครับ
มีหลาย
ครับ
เป็นหนุ่ม
เนอไหม
ครับ
อ่ะเป็นคนสุพรรณทั้ง
อ่า
ทั้งคู่
คู่แล้วเป็นไงบ้างคะแบบว่าสนุกไหมมาร่วมแจมกัน
ค่ะ สนุกค่ะพี่กันก็เจอกันครั้งแรกด้วยค่ะแล้วก็พี่กันเป็นคนที่ตลกมากๆร้องเพลงเพราะด้วย
ครับ คือตอนแรกผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ คือ <laughs> ตอนแรกผมเนี่ยพยายามคุยกับน้องแล้วก็แบบ คุยกันแบบ เกรงๆครับเพราะว่าผมก็พยายามจะพูดเนอแต่ว่าเนอของน้องเนี่ยกับผมมันต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยคนละบ้านกันครับก็เลยแบบ
คนละบ้านกัน
คุยกันง่ายครับเพราะว่าน้องเป็นคนสุพรรณด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เวลาทำงานด้วยกันก็คุยเป็นภาษาสุพรรณกันเลยครับผมน่ารักดีครับ
สนุก
ค่ะน้องเปาออก step เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเหมือนกัน <laughs> เยอะมากก็
เยอะครับ
ซ้อมได้สักพักแล้วค่ะก็สนุกดีเพราะว่าก็เป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วค่ะ
ครับ
กันค่ะทำไมเลือกน้องเปามาเป็น guest คนหนึ่งในคอนเสิร์ต
เนี่ยครับเพราะว่าเขาพูดเหนือได้ครับ <laughs> แล้วก็เป็นคนคือจากการที่เราได้มีโอกาสชื่นชมผลงานของน้องนะครับอย่างพุ่มพวงที่ผ่านมาก็เห็นน้องเป็นคนที่มีเสน่ห์มากในการร้องเพลงลูกทุ่งนะครับซึ่งการฟังแล้วเนี่ย ขนลุกทุกครั้งที่น้องร้องเพลงนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ ใสๆครับไม่มีแบบคือเป็นคนแบบบริสุทธิ์จริงๆกับผู้หญิงคนนี้นะครับผมแบบพูดจาก็แบบพูดเหน่อตลอดเวลา ไม่มีหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่แบบใสๆครับใสๆแล้วก็ แม้กระทั่งการพูดยังแบบไม่มีพูดแบบ ภาษากลางเลยพูดภาษาบ้านตัวเองตลอดเวลานะครับก็เป็นคนที่ น่ารักมากๆกับน้องเปาก็เลยแบบยินดีที่ได้มาเป็นเกสของการในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับ
ยินดีค่ะ
อย่างน้องเนี่ยครับเพราะว่าสมัยนี้หายากมากๆกับคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งแล้วแบบว่าจะมีลูกเอื้อนอะไรที่ เพราะขนาดนี้นะครับผมก็ดีใจที่วันนี้เราเจอคนลูกทุ่งแท้ๆนะครับผม
ก่อนหน้านี้เคยเจอกันไหมคะอยู่สุพรรณอะไรเงี้ยค่ะเคย
อืมไม่
ร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยครับไม่เคยอาจจะขับรถผ่านกันแต่ว่าไม่เห็นกันอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านบ้าน
เอาฝากขายบัตรอะไรไหมคะ
ครับผมตอนนี้คือบัตรรอบแรก เต็มแล้วตอนนี้เปิดรอบ2แล้วนะครับยังมีให้ทุกคนได้จับจองกันอยู่นะครับใครที่ยังไม่จองก็สามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมเปิด2รอบคือวันที่24 แล้วก็ 25 กันยายนนี้นะครับผมที่พารากอนฮอลล์ครับ
เอาน้องเปานี้
ค่ะก็ ฝากคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันนะคะ 24 25 นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยเชียร์พวกเราด้วย <laughs> ในการเต้นสเต็ปนี้แบบว่ายากเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะก็อยากให้ไปชมกันเยอะๆค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาที่งานซ้อมนะคะคอนเสิร์ตของซูเปอร์สตาร์ดวงหนึ่งค่ะซึ่งเป็นดวงที่ฮอตมากจริงๆค่ะและเขาคนนั้นก็คือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้อง GUN เดอะสตอนั่นเองนะคะ
เดอะสตาร์ครับ
โอ้ตายละเป็นไงคะบริสุทธิ์ไหมคะ เอาเลย
<laughs> พูดผิดพูดถูกครับตื่นเต้นครับ
ค่ะ วันนี้เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับเหนื่อยครับคือเราเมื่อคืนก็ซ้อมดึกมากแล้วก็มาซ้อมกับน้องเปาด้วยเมื่อเช้านี้นะครับตั้งแต่เช้าเลยจนมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงตอนนี้ครับก็ เป็นการซ้อมเพลงเมดเล่ลูกทุ่งกันครับรับรองว่าในนี้เห็นภาพครับสนุกแน่นอนแล้วก็สเต็ปการเต้นของน้องเปาเนี่ยนะครับเก่งมากๆจริงๆใช่ครับ
ค่ะ อืม สุดยอด ค่ะแขกรับเชิญตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
ทั้งหมด6คนครับ
ค่ะ
6คน6สไตล์ครับทั้ง
อ่า
สไตล์ตำนานเพลงลูกกรุงอย่างคุณอาชรินนะครับผมน้องเปาเปาวลีเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นกันนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆจากบ้านเดอะสตาร์ครับทั้ง
ค่ะอ่า ค่ะ ค่ะ
โตโน่ทั้งฤทธิ์นะครับแล้วก็จะมีพี่สนครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มัดหมี่จากละครเวทีสี่แผ่นดินครับผม
อ่า ค่ะแอบไปสัมภาษณ์พี่โน่กับลิศมาบอกว่าเตรียมเผากันเต็มที่เลยรู้สึกไงบ้างคะ
ครับผมก็ลองดูครับถ้าเกิดว่าเราเผาเนี่ยก็อาจจะให้รออยู่ข้างล่างเวทีนะครับอาจจะไม่ให้ขึ้นเวทีนะครับแต่ว่า
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
รับรองว่าเผากันเละแน่นอนครับกับ เวทีครั้งนี้ครับ
เตรียมมุกยังไงบ้างคะ
ก็มุกเนี่ย
อ่าอ๋อ
แป๊บนึงนะป่ะไม่ไหวแล้วนะสุดพลังมากเลยที่
ไม่เป็นไร
มุกเนี่ยไปก่อนแล้วกันครับ
ยังไงซุปตาก็คือซุปตานะคะอย่าได้แคร์หล่อขึ้นทันที
ครับผม รับรองว่ามุกเนี่ยนะครับ ฮาหรือแป๊กเนี่ยต้องไปลุ้นกัน
ค่ะ
<laughs> แต่ว่ารับรองว่าความสุขที่ทุกคนจะได้รับจากคอนเสิร์ตครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งมุกต่างๆทั้งบทเพลงต่างๆที่มีความวาไรตี้มีความหลากหลายเนี่ยทุกคนจะได้รับเต็มอิ่มแน่นอนตั้งแต่ดูได้ทั้งหมดตั้งแต่วัย
อืม ค่ะ
เด็กจนถึงวัยชราเลยครับผม
โอ้ยตลอดแฟนคลับงอแงค่ะ
เพราะว่า
รอบสองกลัวแบบซื้อบัตรไม่ทันพี่กันทำไงดีคะ
ทำไงดีครับ
ต้องรีบซื้อ
ต้องรีบซื้อครับถูกต้องต้องรีบซื้อครับยังมีที่ให้จองอยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่สามารถจองก็สามารถจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
ค่ะ อ่า ค่ะ อืมค่ะหลายคนเป็นห่วงสุขภาพค่ะเห็นบอกต้องการป่วยบ่อยด้วยกลัวจะล้มอีกเลยค่ะ
ครับ อ๋อไม่ครับไม่ครับก็คือเราจะมีเจ็บคอนิดหน่อยครับมีเจ็บคอนิดหน่อยแต่ว่าก็
ค่ะอืม
ฉีดยาแล้วแล้วก็รับประทานน้ำธรรมดาครับผมแล้วก็วิตามินอาหารเสบียงต่างๆที่แฟนๆให้นี่แหละครับ
วิตามินค่ะ ค่ะแข็งแรงดี
แข็งแรงดีครับ
ค่ะก็ฝากกันมาดูด้วยเยอะๆนะคะ
ครับฝากด้วยครับสำหรับถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตครับเปิด2รอบครับ2วัน 24 แล้วก็ 25 กันยายนนี้นะครับที่พารากอนฮอลล์ครับเวลา1ทุ่มตรงนะฮะ
ค่ะ
ใครที่ไม่จองบัตรก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ละครเวที
ถูกต้องค่ะ
19 ตุลาคมนี้ครับตอนนี้ซ้อมกันอย่างเข้มงวดมากๆเต็มที่มากๆครับผม
ค่ะ ใกล้วันเกิดกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
บริสุทธิ์อะชอบอ่ะ บริ